สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่อุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่อุ้ยมีนี่เลยเป็นน้อง HIRONO ค่ะ เป็นน้อง HIRONO V หนึ่ง น้อง HIRONO V สี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าถ้าเรามาเปิดกล่องยกบล็อกแบบนี้ค่ะ เราจะเจอน้อง Secret ไหม สองกล่องนี้นะคะ ทุกคนได้มาจาก Pop Mart ค่ะ นี่เป็นของ Pop Mart นะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันก่อนดีกว่าค่ะนี่จะเป็นของแถมนะคะ ของแถมที่ได้มาจากการซื้อน้องสองกล่องนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ก็คือของแถมเขาให้มาก็คือจุกมากเลยนะ พี่อุ้ยแอบแกะไปแล้วแหละ แต่ว่าอยากให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีนี่เลยค่ะ เป็นน้องสเกลแพนด้านะคะ นี่สองกล่อง อันนี้ก็เป็นน้องสเกลแพนด้านะคะ แต่ว่าเป็นตัวเข็มกลัดค่ะ ต่อไปก็เป็นน้องสเกลแพนด้านะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนเหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้สวยมากเลยพี่ชอบมาก อุ้ยดวง นี่ทุกคนเหมือนเป็นคล้ายๆกรอบรูปอ่ะ ดูดิ เป็นโจ๊กเกอร์ไหมเนี่ย ทุกคนพี่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยเราก็จะดึงได้ไง คนอันนี้สวยมากเลยอ่ะ เก็บเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็ ของแถมก็จะเป็นนี่น้องสเกลแพนด้าเหมือนกันนะคะสองกล่อง อันนี้คือของแถมทั้งหมดที่เขาแถมมานะคะ จริงๆมีอีกกล่องนึงแต่ว่าพี่อุ้ยเปิดไปแล้ว มันจะเป็นน้องตัว อะไรอะน้องเป็น mirror หรอเป็นตัวกระจกอะ พี่อุ้ยหากล่องไม่เจอแล้ว นี่ก็คือของแถมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของแถมกันก่อน เดี๋ยวเรามา เปิดกล่องกันดีกว่าค่ะ ทุกคนเรามาเริ่มจากกล่องไหนกันก่อนดีเป็น วี หนึ่ง หรือ วี สี่ กันดีคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเป็น วี สี่ ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะทุกคน วี หนึ่ง หายากมาก แล้วก็คือแบบในช็อปไทยช็อปไทยล่าสุดทุกคนได้ไปกันไหมอะที่ที่เป็นงานเปิดช็อปที่เซ็นทรัลเวิลด์อะ เนี่ยทุกคนแบบโหดูพี่อุ้ยไม่ได้ไปนะ แต่ว่าดูจากรูปที่เขาแบบไปต่อคิวกันโอ้โหคนเยอะมากงั้นเราเอา วี หนึ่ง ไว้ก่อนนะคะ เอาไว้สุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดน้อง วี สี่ กันดีกว่าค่ะ นี่น้อง วี สี่ กล่องก็ค่อนข้างหนักนะทุกคน ในนี้ทั้งหมดจะมี สิบสอง บล็อกนะคะ นี่จะเป็น สิบสอง บล็อกตามนี้เลย แล้วก็จะมีตัวน้อง Secret หนึ่งตัวนะคะ แต่ว่าตัว Secret นี้ไม่ได้จะอ่าไม่ใช่ว่ายกบล็อกแล้วจะได้ทุกกล่องนะทุกคน ก็คือเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะได้ไหม เวลาเราไปสุ่มตามร้านนะทุกคนที่สุ่มเป็นกล่องอ่ะ ก็คือ <laughs> ด้วยความที่แต้มบุญเราน้อยอ่ะคือไม่เคยเฉียดเข้าใกล้ไปน้อง Secret เลยได้แต่ตัวที่แบบ เฮ้ยตัวที่เขาไม่ค่อยเก็บกันนะ นี่ก็เลยตัดสินใจยกบล็อกไปเลยค่ะ เราจะได้ทุกตัวที่อยากได้นะคะ เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ ข้างนอกนะคะ ข้างนอกเขาก็จะมีเป็นตัวพลาสติก
จะมีตัวพลาสติกหุ้มไว้นะคะ เราก็แกะพลาสติกออกก่อน ว้าวมาแล้ว
กระดาษน้องเป็นแบบงานอาร์ตอาร์ตอะทุกคน อุ๊ย นี่จะมีเป็นนี่ มันจะเป็นดีไซน์ของกล่องเขานะคะ ทุกคนเนี่ยจะเป็นน้องนี้ เนี่ย เป็นตัวกระดาษก็จะเป็นเหมือนกระดาษเขาเรียกกระดาษอะไรไม่รู้ แต่ว่ามันจะดูหยาบๆหน่อย แต่ว่าเหมือนเหมือนงานอาร์ตเขาอะค่ะ มาเริ่มเปิดกันเลย ทุกคนตื่นเต้น จะขาดก่อนไหมเนี่ย ว้าว มาแล้ว ทุกคนมาแล้วนี่เลย สิบสอง กล่องนะคะ เป็นแถวละสามกล่องเนาะนี่เลย เดี๋ยวเรามาลองสุ่ม เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวสุ่มแกะทีละกล่องกันนะพี่จะเริ่มแล้วนะ กล่องไหนดี กล่องไหนดี เริ่มจากกล่องนี้ ทุกคน ทุกคนค่ะพี่อุ้ยอยากได้น้องตัวนี้ เนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยอยากพี่อยากได้ตัวนี้มากเลย เดี๋ยวเรามาลอง เราจะแกะที่ตูดมันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตัดนี่ ปกติเขาจะอย่างเงี้ยแล้วก็มาตัดมุมท้ายนะคะ ทุกคนมาแล้วกล่องแรก กล่องแรกจะเป็นอะไร ตึ้ง เป็นตัวไหนอ่ะ เป็นน้องตัวนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะ ในกล่องก็จะมีการ์ดนะคะ มีตัวการ์ดแล้วก็ตัวกล่อง โอ้ยทุกคน อ้ายน้องน่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยดูดิ น้องเป็นเทวดาน้อยส่งจดหมาย อุ้ยตาย น้องยังยืนไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าน้องต้องใส่ฐานก่อน นี่ในกล่องก็จะมีนี่ อันนี้เป็นฐาน ฐานให้น้องยืนนะคะ แมว แมววิ่งผ่านทุกคน นี่น้องก็จะมีฐานก็เอาน้องใส่ฐาน เฮ้ยทุกคนสวยงามมาก ทุกคน ทำไมรู้สึกว่าน้องเหมือนนกเลย หรือว่าเราเปิดตัวแรกมาเราก็จะนกแล้ว นี่เราจะอด secret กันจริงเหรอ ไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้งสิบเอ็ดกองนะ นี่ทุกคนเอาน้อง ทุกคนจริงๆเขามีที่ให้ฉีกนะนี่นี่เขาจะทำที่ฉีกไว้แต่เพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็จะเอาคัตเตอร์กรีดดีกว่าค่ะเพราะเราจะเก็บกล่องไว้ด้วย จริงๆเราดูการ์ดเราก็จะรู้แล้วนะคะว่าเราได้ตัวไหน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนได้ตัวที่พี่อุ้ยบอกว่าอยากได้ตัวแรกอ่ะ ทุกคนดูดิ นี่เป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ที่พี่อุ้ยบอกว่ากล่องแรกพี่อุ้ยอยากได้ตัวนี้ ได้แล้ว เรามาแกะกันแกะกันก่อน อุ้ยอ่ะ ถ้ามาตัวแรกตามที่พูดนะโหสุดยอดมาก ทุกคน น้องน่ารักจัง ทุกคนดูดิ น้องจะมีความแบบ ยังไงอ่ะหน้าแบบมึนๆหน่อยอื่นๆหน่อยอ่ะแต่ว่ามีความน่ารักในตัวทุกคน เหมือนเป็นเด็กที่แบบเด็กต่อต้านแบบพยายามต่อต้านอะไรสักอย่างอะค่ะ แต่ว่าจะมีความน่ารักนะคะตัวนี้น้องก็จะมีฐานมาด้วยนะ มาใส่ฐานกัน ก็จะวางยังไงอะนี่เหรอ เนี่ยมันน้องน้องโดนเถาวัลย์มาไอเถาวัลย์มัดตัวไว้อยู่ ไม่ใช่สิ น้องนั่งเล่นดินหรือเปล่า <laughs> เธอดูดีน่ารักเปล่า น่ารักมาก เอาอันนี้เดี๋ยวไอ้อือดวง นี่ผ่านไปแล้วสองกล่องค่ะเรามาเริ่มกล่องที่สามกันเลยค่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเนี่ยพี่จะเริ่มไล่จากขอบขอบมาแล้วกัน จะแกะเลยนะ พี่จะลองไม่ดูการ์ดก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะมาลุ้นกันพร้อมๆกันดีกว่า วิน้องมีหัวใหญ่ๆอ่ะ ทุกคนน้องมีหัวใหญ่ๆหน่อย ต้องเป็นตัวนี้แน่เลยทุกคน พี่ว่าต้องเป็นตัวนี้แน่เลยพี่สัมผัสได้ถึงหมวกที่น้องใส่อยู่ ใช่เลย เดี๋ยวมาตัดกันดีกว่า เรามาดูว่าพี่อุ้ยจะเดาถูกไหมนี่นี่ทุกคนน้องน่าจะเป็นน้องที่อยู่หน้ากล่องอะ เนี่ย
Wow.
เป็นไงทุกคน เป๊ะเปล่า นี่ขนาดยังไม่ได้ดูการ์ดนะเนี่ย น้องมีอะไรมาวะอ๋อ น้องมีนี่มาด้วย มีฐานมาด้วย เดี๋ยวเอาน้องมาใส่ฐานเลย หุยทุกคนน้องมีความแบบ หุ่นไล่กาน่ะ มีความหุ่นหุ่นฟางไล่กา ทุกคนตัวนี้น่ารัก ทุกคนน่ารักเปล่า ดูดิ น้องมีความใส่เสื้อแล้วก็เป็นแขนเป็นไม้ ตรงไหนวะ ทุกคนมีใครสังเกตเห็นไหมพี่ปุ้ยเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้ว่าจะมีมีบล็อกเนี้ยทุกคนที่สีแบบรู้สึกว่าจะเข้มกว่าเพื่อนนะทุกคน เอ๊ะหรือว่าตัวนี้จะเป็น secret นะ เดี๋ยวเราเก็บไว้สุดท้ายดีกว่าตอนนี้ เรามาเปิดกล่องต่อไปกันดีกว่าค่ะตึ๊ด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 เก็บสีเก็บสีมุมก่อน นี่เก็บสีมุม กล่องนี้พี่อุ้ยว่าต้องได้เป็นตัว นี่ พี่อุ้ยว่าต้องเป็นตัวนี้แน่เลย มาเปิดกันเลย เรามาลอง เดี๋ยวมาลองคำคำน้องกันดีกว่าค่ะทุกคน อุ๊ย น้องมีฐาน วิ ตัวนี้หรือเปล่า ต้องเป็นตัวนอนแน่เลย เพราะพี่อุ้ยสัมผัสได้ถึงฐาน ฐานอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาเปิด ทุกคน ก็เต็นจริงด้วย อุ้ยน้องมีหมอนน่ะ แต่หมอนน้องไม่ได้ซักนะทุกคนดูดิ คราบน้ำลายเต็มเลย ทุกคน เป็นน้องนอนค่ะ ในกล่องมีอะไรไหม ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว มีเป็นการ์ด ทุกคนการ์ดน้องก็สวยมากเลยนะ เนี่ย การ์ดน้องจะเป็นโทนสีดำ เป็นโทนแบบภาพฟิล์ม ฟิล์มภาพยนตร์นะทุกคนดูดิ น่ารัก อุ้ยน่ารักทุกตัวเลย สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วยังไม่มีวี่แววว่าจะสัมผัสโดน secret สักตัวเลยทุกคน มากล่องที่ห้ากันดีกว่า มันจะมีตัวไหนที่เราคำๆแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ มันรู้สึกว่าจะไม่ใช่สิบสองกล่องนี้ไหมอ่ะ อืม เฮ้ยน้องหัวโตๆอ่ะ สัมผัสได้ความน้องหัวโต หัวโตแต่ไม่เป็นเหลี่ยมอ่ะทุกคน น้องตัวนี้แน่เลยทุกคน ว่าเป็นตัวนี้แน่เลยอ่ะเหมือนน้องกำลังใส่หมวกอะไรอยู่ เฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยแต่ว่าฐาน เอ๊ะ เอ๊ะทุกคนหัวโตๆหรือว่าจะเป็นทีวีอ่ะ ทุกคน หรือว่าจะเป็นตัวทีวี ตัวนี้หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยทุกคนตื่นเต้น อย่าหลอกกันนะ คุณจะหลอกดาวไม่ได้นะ แต่ว่า มันเป็นหัวโตแต่ว่าไม่ใช่เหลี่ยมอ่ะ มันไม่ได้เป็นเหลี่ยมอ่ะทุกคน กรรไกรก็ตัดอยู่ดีๆก็ตัดไม่ได้ขึ้นมาซะงั้น อ๋อไม่ใช่ เพราะว่าน้องมี เพราะว่าน้องมีกล่องน้องก็เลยหัวโต เฮ้ย ทุกคน เป็นตัว เป็นตัวที่พี่อุ้ยบอกว่าอยากได้เมื่อกี้ <laughs> ตัวน้องก่อนลูกโป่งอ่ะ เมื่อกี้พี่อุ้ยขับเลยพี่อุ้ยเห็นนี่ไง เนี่ยเหลี่ยมๆไม่รู้เอ๊ะเหลี่ยมๆมันทีวีหรือเปล่านะ คุณหลอกดาวคุณใส่มาทำไมเนี่ย นี่ทุกคนน้องเป็นน้องแองเจิลนะคะ เดี๋ยวเราใส่ สอนปักอกให้น้องกัน เอ๊ะสอนอยู่ไหนต้องใส่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไงน้องมีลูกศรปักหัวไว้ อ้าทุกคน สวย แต่ว่าน้องจะ น้องต้องยืนเหรอ อ๋อ นี่ไงน้องอันนี้มีฐาน ผ่านมาแล้วห้ากล่อง ทุกคนทำไมใจไม่ดีแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมผู้แพ้ต้องเป็นเราตลอด หัวไม่เหลี่ยมเลยอ่ะ <laughs> ทำไมน้องไม่หัวเหลี่ยมอ่ะ อ่าไม่ใช่ แทนแทน น้องตีกลองนะคะ แต่ว่ากลองน้องขาดนะทุกคน <laughs> น่าจะตีไม่ได้แล้วแหละ มันขาดแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ มันไม่ได้ มันเป็นดีไซน์ของเหรอ นี่ใส่ตรงไหนอะ อันนี้เราต้องอ่าน้องมีอุปกรณ์มาสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ อันนี้คิดว่าน่าจะอยู่ข้างหลังไหมอ่ะ อย่างนี้หรอ ว้าว ใส่ไม่ได้อ่ะ อันนี้ใส่ได้ อันนี้ใส่ยังไงคะ อ๋อ นี่เป็นฐาน อ๋อ น้องมีเป็นตัวไขลานข้างหลัง ก็ตัวนี้เป็นฐานนะคะ คนน้องแบบแต่ละชิ้นส่วนชิ้นส่วนที่ใส่เข้าไปทุกคนเขาแบบเขาทำมาดีมากเลยนะ มันแบบมันแน่นพอดีเลยอะ คือมันไม่ใส่ไปแล้วมันหลวมๆอะ คนดูดิ ตบมือค่ะ สวย คนผ่านมาแล้วครึ่งทาง ทำไม ทำไมเราไม่มีวี่แววที่จะได้ แสดงความยินดีเลย เรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนะข้างหลัง เขียวๆด้วยแหละ ตันเตน นี่น้องกำลังเล่นนี่อยู่ น้องกำลังคุยโทรศัพท์กับน้องไดโนอยู่นะคะ นี่ค่ะ นี่ตัวนี้มันมีเป็นสองชิ้นนะทุกคน คนน้องมีความน่ารัก น่ารักดูดิ น้องไดโนเสาร์ทำไมไม่นั่งล่ะลูก เอ้ย ทุกคนตัวนี้พี่ไม่ชอบ น่ารักมาก อุ้ย เฮ้ยสัมผัสได้ความหัวโต แต่ไม่เหลี่ยมอ่ะ ทำไมน้องไม่หัวเหลี่ยมอ่ะทุกคน อุ้ย เต้นเต้น คนเป็นน้อง ไม่ใช่นะ ตัวที่สองนี่ น้องโดนปิดตาน่ะ คนสี่กล่องสุดท้ายแล้วว่ะ <laughs> น้องทำไมน้องคว่ำแล้วล่ะลูก ทำใจไม่ได้ นี่เราจะไม่ได้จริงๆหรอ นี่เราอุตส่าห์ยกบล็อกแล้วนะ นี่เราเศร้า เฮ้ย เฮ้ยทำไมหัวโตๆทุกคน ทุกคน เฮ้ยหรือว่าตัวนี้ ทุกคนดูสินี่นี่ทุกคนดูความเหลี่ยมก่อน ทุกคนดูเหลี่ยมก่อน ทุกคนตื่นเต้น เอ๊ะหรือว่าจะเป็นเหลี่ยมนี้ ไม่สิ ทุกคนตื่นเต้นน่ะ ไม่ใช่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้องน้องเดวิล นี่ในกล่องมี คืออะไรอ่ะ คือหัวใจเหรอ น้องเป็นหมอเหรอ ว้าว ทุกคนมันคืออะไรอะคะ นี่ทุกคนน้องนั่ง เพียง สามกล่องสุดท้าย จบแล้วทุกคน ไม่มีเหลี่ยมอะไรให้สัมผัสเลย มันจบแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว <laughs> คนน่ารัก ทุกคนน้องน่ารัก อุ้ยน่ารักมากพี่ชอบตัวนี้ อุ้ยน้องตาแป๋วเลยอ่ะ เดี๋ยวการ์ดเดี๋ยวดูกัน นี่น้องเป็นตัวนี้นะคะ อุ้ยน่ารักนะ แต่น้องก็น่ารักทุกตัวเลยนะทุกคน โปรดช่วยลูกด้วยเถิดสองกล่องสุดท้ายแล้ว <laughs> เราจะมาลุ้นพร้อมกันเลยดีไหมทุกคนสองกล่องสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า มือสั่นนะเนี่ย มือเริ่มสั่นนะเนี่ยสองกล่องสุดท้ายเนี่ย เปิดแล้วนะ แล้วประเด็นก็คือ ประเด็นคือเหลือสองกล่อง น้องตัวนี้ยังไม่ออก และน้องเป็นหัวเหลี่ยมด้วย ตอนนี้เหลือตัวนี้แล้วก็น้องไม้กางเขนมาแล้ว ตอนนี้เหลือสองตัวนะที่ยังไม่ออกคือตัวนี้กับตัวนี้ ตอนนี้เหลือสองตัวนะคะ ที่ยังไม่ออกคือตัวนี้ กับตัวนี้ คนอันนี้อันนี้กล่องดำนะ เราจะยังไม่ดูการ์ดนะคะ ถ้าถ้าคำไปแล้วเป็นหัวเหลี่ยมสองตัวนี้คือเฮเลยนะ ทุกคนลุกขึ้นเฮเลยนะ หัวเหลี่ยมตัวที่หนึ่งค่ะ จบแล้ว <laughs> ทุกคนมันจบแล้ว ทุกอย่างมันจบอยู่ตรงนี้ คนจะร้องอ่ะ ทำไมอ่ะ หรือว่าเราทำบุญยังไม่มากพอ ไป จบคลิปนี้เราเข้าวัดกันดีกว่า เราไปทำบุญกันดีกว่า นี่น้องไดโน น้องไดโนเสาร์ค่ะ แต่น้องจะยืนยังไงล่ะลูก หัวกลมมาเลย ไม่ให้ลุ้นเลย <laughs> หัวกลมมาขนาดนี้ก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว น้องช้าง มันจบแล้ว ทุกคนมันจบแล้วอย่างสมบูรณ์ ก็คือไปไปสุ่มเป็นกล่องก็ไม่ได้นะ และนี่ยกบล็อกมายังไม่ได้อีกนะ <laughs> อด secret แล้ว ทุกคนและนี่ก็คือน้อง HIRONO V สี่ ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะคะสำหรับการยกบล็อกวันนี้เนาะนี่ หมดแล้ว ซึ่งผลสรุปก็คือ เราไม่ได้ secret ค่ะ <laughs> แต่ว่าน้องก็น่ารักนะทุกคนน้องน่ารักทุกตัว โดยส่วนตัวแล้วอ่ะพี่ชอบตัวนี้ แล้วก็น้องที่เป็นเด็ก อ่าตัวนี้เนี่ยพี่ชอบสองตัวนี้มากเลยอ่ะ แต่น้องก็น่ารักทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดน้อง วี หนึ่ง กันต่อดีกว่าค่ะทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามที่ อี พี สอง กันนะคะ